โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้านี่เป็น เครื่องที่สี่ของลูกค้าแล้ว เราก็จะมาดูแค่ความเรียบร้อยก่อนจัดส่งนะครับ ก็จะไม่ได้อธิบายอะไรเยอะ การทำงานมอเตอร์ครับ ระบบไฟบ้าน แบตเตอรี่ หัวต่อแก๊สครับ โอเคครับ